คุณหมอครับ
เอาเลยนะคะ
ครับเห็นว่าวันนี้พาคุณหมอ
ค่ะ
ที่เป็นผู้เสียหาย แอบอ้างข้อมูลไปเปิดบัญชี
ค่ะ
เรื่องราวเป็นยังไงเห็นว่าจะพาไปแจ้งความ
ค่ะค่ะ ก็วันนี้นะคะในแม่ปุ๊กกี้มูลนิธิ รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะคะก็ได้พาคุณหมอบัญชีม้านะคะที่โดนบล็อกโดยช่องทางของ e-wallet นะคะซึ่งเมื่อในอาทิตย์เมื่อต้นอาทิตย์นะคะเราได้ทำการที่จะตรวจสอบแล้วก็ติดตามข้อมูลไปแล้วณวันนี้อะค่ะมันยังไม่ได้มีความคืบหน้าเท่าที่ควรนะคะด้วยเครือข่าย e-wallet นะคะ ที่เราติดต่อไปเนี่ยไม่ยอมให้ข้อมูลนะคะที่คุณหมอโดนแอบอ้างไปทั้งหมดคือ3บัญชีให้ข้ออ้างว่าเป็นข้อมูลส่วนตัว แต่ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับถามกลับนะคะทำไมข้อมูลส่วนตัวของคุณหมอถึงได้ปลอมแปลงไปแอบอ้างเป็นบัญชี e-wallet ของ True Money ถึง3บัญชีล่ะคะ อันนี้มันก็คือข้อมูลส่วนตัวเหมือนกันทำไมเครือข่ายหรือว่า e-wallet เนี่ย ทำไมไม่ส่งข้อมูลหลักฐานความผิดของผู้ต้องหาหรือว่าผู้ที่กระทำความผิดเนี่ยให้กับคุณหมอในการดำเนินคดีนะคะมันผิดข้อหาฉ้อโกงผิดข้อหานำระบบเข้าสู่คอมพิวเตอร์ผิดข้อหาบัญชีม้านะคะในทุกๆอย่างเนี่ยเขาสามารถดำเนินคดีได้นะคะแล้วณวันนี้บัญชีของคุณหมอเองเนี่ยค่ะอีกตั้ง 5-6 บัญชีเนี่ยยังไม่ได้เปิดเลยแม้แต่บัญชีของยังชีพก็ยังไม่เปิดฉะนั้นถามไปถึงเจ้าหน้าที่ที่ดูแล ผู้บริสุทธิ์ทุกๆคนไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่เคสของคุณหมอนะคะ ผู้บริสุทธิ์ทุกๆคนนะคะในการทำงานของตำรวจนะคะเป็นไปได้ไหมที่ธนาคารแห่งชาติเป็นไปได้ไหมกับตำรวจหรือเป็นไปได้ไหมกับ AOC ที่จะต้องคำนึงว่าเงินก้อนไหนที่มันเข้ามาในบัญชีแล้วให้อายัดเงินก้อนนั้นไว้ไม่ใช่ทุกบัญชีของผู้เสียหายหรือผู้ที่โดนกล่าวหานะคะไม่อย่างนั้นเขาจะทำมาหากินยังไงไม่อย่างนั้นเขาจะยังชีพยังไงนะคะอันนี้เป็นปัญหาหลักของประเทศเลยนะคะตอนนี้มีผู้เสียหายเยอะมากแล้วช่องทางการติดต่อเนี่ยมีแค่ช่องทางเดียวก็คือ AOC ที่โทรเข้าไป 1441 ถามว่าโทรเข้าไปวันหนึ่งเนี่ยเป็น 5-6 พันสายแต่มีการปลดล็อกตรวจสอบแค่หลักร้อย แล้วคนที่เหลือเป็นหลักหลักพันนะคะเขาจะดำรงชีพยังไงนะคะฝากตรงนี้ด้วยค่ะเพราะว่ามันเดือดร้อนจริงๆแล้วข้อมูลของการเปิด e-wallet ของคุณหมออะค่ะ ทำไมถึงไม่ให้ต้องถามคำนี้ย้อนถามกลับไปว่านั่นคือข้อมูลของเขาที่เขาควรจะได้รับในการที่จะนำมาดำเนินคดีแล้วเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองทำไมถึงไม่ให้ข้อมูลของเขาแต่เอาข้อมูลที่ผิดๆของเขาเนี่ยไปให้มิจฉาชีพเปิดบัญชีได้ถึง3บัญชีต้องย้อนกลับถามนะคะแล้วณวันนี้ยังไม่มีการเคลื่อนไหวยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยฝากไปด้วยนะคะโดยวันนี้เนี่ยคุณหมอเดี๋ยวให้คุณหมออธิบายเลยค่ะว่าเขาประสบพบกับปัญหาอะไรบ้างในชีวิตของเขาเงินที่จะกินที่จะใช้ยังต้องขอยืมคนอื่นและถามว่าถ้าไม่มีครอบครัวที่จะ support ทำยังไงนะคะ
สวัสดีทุกท่านนะครับผมก็ ผมผู้เสียหายนะครับผมที่โดนระงับบัญชีมา ถ้ากล่าวสั้นๆก็คือก่อนหน้านี้มีคนนำบัตรประชาชนของผมนะครับไปแอบอ้างเปิดบัญชีTrue Money Wallet นะครับผมเนี่ยโทรไปเช็คกับทาง True Money เนี่ย ได้ความว่ามีบัญชีที่ภายใต้ชื่อบัตรประชาชนของผมเนี่ยทั้งหมดผูกไว้กับ4เบอร์มือถือ1เบอร์เนี่ยเป็นของที่ผมใช้เองทุกวันเวลาจ่ายร้านสะดวกซื้อต่างๆแต่อีก3เบอร์เนี่ย ผมไม่ได้เป็นคนเปิดเลยแล้วก็ไม่รู้จักเบอร์นั้นเลยเอาเบอร์ไปเช็คก็ไม่ใช่เบอร์ที่เป็นชื่อผมเป็นเจ้าของเลยครับผมก็เลยถามทาง True Money ไปตั้งแต่วันนั้นว่างั้น3เบอร์เนี่ยผมขอข้อมูลได้ไหมหมายถึงว่า เบอร์เต็มๆคืออะไรนะครับ2คือโอนอะไรไปที่ไหนบ้างหรือว่าเงินเข้าบ้างด้วย common sense หรือกฎหมายต่างๆผมคิดว่ามันเป็นข้อมูลที่มันอยู่ภายใต้ประชาชนผมก็ควรจะมีสิทธิ์ที่จะขอข้อมูลนั้นมาดูเองได้ เพื่อจะได้เอาไปดำเนินการแจ้งความกับตำรวจว่าใครเป็นมิจฉาชีพที่โกงที่ผูกกับเบอร์ของเขาแต่ว่าได้รับการปฏิเสธจากทาง True Money ที่จะให้ข้อมูลโดยบอกได้มากสุดแค่เลขลงท้าย4ตัวของแต่ละเบอร์ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงให้ไม่ได้นะครับผมกลายเป็นว่าพอผมไปสถานีตำรวจผมไปแจ้งตำรวจ ได้ให้แค่ลงบันทึกประจำวันไม่สามารถแจ้งความได้เพราะไม่มีผู้เสียหายเพราะว่าไม่รู้ว่าใครเป็นมิจฉาชีพที่เอาไปเปิดเบอร์แต่ถ้าผมได้ชื่อจาก True Money ผมก็จะแจ้งความได้อันนี้นึกออกใช่ไหมครับ หลังจากนั้นตอนนี้ครับ
แล้วทาง True Money อะค่ะเขาได้แจ้งเราทุกวันไหมว่าเราโดนแอบอ้างสวมสิทธิ์จริง
ล่าสุดเขาอัปเดตมาเมื่อวานคืออันนี้อัปเดตเมื่อวานไม่ใช่ผมเป็นคนติดต่อนะครับหมายถึงว่าพอมีหมายไปถึงตำรวจเขาบอกต้องมีหมายเรียกพยานจากตำรวจเท่านั้นเขาถึงจะให้ได้ตอนนี้เรื่องที่เกิดใน3บัญชีเนี่ย ที่โดนแจ้งโดยสภ.นาหม่อมที่โกงที่สภ.นาหม่อมเนี่ยมี1เบอร์ที่ผูกเพราะนั้นเนี่ยสภ.นาหม่อมได้รับเรื่องจาก True Money ตอบกลับมาว่า True Money เช็คแล้วผมไม่ได้เป็นคนเปิดเองเบอร์นี้จริงๆ แต่ว่าเขาตอบมาแค่เบอร์เดียวอีก2เบอร์เขาไม่ให้ข้อมูลเพราะว่ายังไม่เกิดเรื่อง ครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าแล้วมันจะเกิดเรื่องเมื่อไหร่แล้วผมจะได้รับข้อมูลนี้ไหมถ้าเกิดว่าไม่มีการแจ้งความว่าใครเอาเบอร์ไปเปิดแล้วผมจะแจ้งความได้ไหมว่าใครเอาเบอร์ไปเปิด แล้วตอนเนี้ยกำลังอยู่ในสปน.ผมพอได้รับทราบว่าโอเค TrueMoney ตอบมาแล้วว่าผมไม่ได้เป็นคนเปิดบัญชีนี้เขาก็ส่งเรื่องอายัดตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้าแต่ตอนเนี้ยจนถึงตอนเนี้ยเรื่องก็ยังไม่คืบ หมายถึงว่าไม่ได้มีการอนุมัติการอายัดอะไร ซึ่งก่อนหน้านี้ ที่มีออกมาประกาศว่าเร็วสุด 4 ชั่วโมงไม่เกิน 1 วันถ้าเกิดว่าเราพิสูจน์ได้แล้วว่าเราบริสุทธิ์ผมก็ไม่แน่ใจว่ากระบวนการเนี้ยมันใช้กับของผมได้ไหมหรือว่ามันเฉพาะเคสไหน ครับผมซึ่งตอนนี้ก็คือ
นิดหนึ่งตอนที่เรารู้ยังไงว่าบัญชีของเราเนี่ยมันกลายเป็นบัญชีม้าแล้วถูกดำเนินคดีอะไรยังไง
เริ่มจากวันที่ 11 ผมเปิดโทรศัพท์โอนเงินตามปกติเนี่ยครับจะโอนเงินให้เพื่อนเพราะว่าไปกินข้าวเพื่อนมาวันก่อนหน้าแล้วอยู่ดีแอปมันก็เข้าไม่ได้บอกว่าบัญชีคุณถูกระงับหมายถึงทุกแอปธนาคารเลยที่ผมมีคือผมมามีบัญชีหลายบัญชีมาก มันเปิดเป็นแบบ10 ปีแล้วครับบางอันใช้มาสัก 4-5 ปีเอาเปลี่ยนไปใช้ธนาคารใหม่ก็ไม่ได้ไปปิดธนาคารเดิมมันก็เลยมีบัญชีที่อยู่ใต้ชื่อผมอ่ะค่อนข้างเยอะหลายบัญชีแล้วพอทุกแอปมันเปิดไม่ได้ปุ๊บผมก็เลยโทรไปหาธนาคารแต่ธนาคารเขาก็ให้เลข police case ID มา ว่ามีการแจ้งความว่าเราไปแจ้งความออนไลน์ครับว่าเราไปโกงผมก็เลยโทรไปหา1441 1441ก็ให้แจ้ง police case ID จากธนาคาร พอแจ้งปุ๊บเขาก็แจ้งมาว่ามีหมายที่นี่ที่นี่นะแล้วก็ให้เบอร์ร้อยเวรมา
ก็คือเป็นคดีความเพราะว่ากลายเป็นบัญชีม้าโดยไม่รู้ตัวเลยถูกอายัด
ใช่ กลายเป็นบัญชีม้าชื่อ
เป็นคดีที่ไหนคุณหมอ
ที่เขาแจ้งมา
แจ้ง
ที่ถูกแจ้งมาคนที่อายัดเนี่ยเป็นสภ.นาหม่อมสงขลา ครับผมที่แจ้งมาเพราะว่าใช้บัญชี True Money Wallet ที่ผูกกับบัตรประชาชนผมเนี่ย โดนโอนเข้ามันก็เลยขึ้นเป็นชื่อผมเพราะเป็นบัตรประชาชนผม ครับผมเขาก็เลยแจ้งอายัดเป็นเหมือนบัญชีแรกที่เข้าก็เลยกลายเป็นม้าเทา เขาบอกเป็นม้าเทาเข้มเพราะเป็นบัญชีแรกที่คนโอนเข้า กลายเป็นบัญชีแรกที่คนโอนเข้า แต่ว่ามันเขาบอกว่ายังมีหมายที่อื่นอีกที่ไม่ใช่บัญชีแรกแต่เป็นชื่อที่มีการโอนผ่านเหมือนกันก็คือหางดง สองแจ้งสองครั้งสันกำแพงเชียงใหม่แล้วก็หินดาดโคราช ซึ่งทั้งสองที่เนี่ยทั้งสามอันเนี้ยผมโทรไปหาร้อยเวรแล้ว เขาแจ้งว่าเขายังไม่เห็นชื่อผม นั่นหมายความว่าชื่อผมไม่ใช่ชื่อแรกที่โอนแต่อาจจะมีการผ่านบัญชีหลังจากนั้นในวันนี้ True Money Wallet
แล้วบัญชีของเราเนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเว็บพนันหรือว่าอย่างอื่นไหมครับ
เว็บพนันหวยออนไลน์หรือว่าอะไรออนไลน์ที่ผิดกฎหมายผมไม่เคยเล่นเลยต้องบอกตรงนี้แล้วในบัญชีทุกบัญชีของผมนะครับที่เป็นบัญชีธนาคารนะครับที่ไม่ใช่ทางบัญชี True Money Wallet เนี่ย ทุกบัญชีธนาคารเนี่ยมันอยู่ในโทรศัพท์ผมหมด มีการแจ้งเตือนหมดถ้าเกิดมีเงินเข้าหรือออกเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เคยมียอดเงินที่ผมไม่รู้ว่ามาจากไหนโอนเข้าแล้วก็ไม่เคยมีการโอนเงินผิดมาแล้วให้ผมโอนกลับกรณีนั้นก็ไม่เคย เพราะฉะนั้นกรณีเนี่ยมันเกิดจากการที่ transaction ที่ผิดปกติภายใต้ชื่อผมในบัญชี True Money อย่างเดียวแต่การโดนระงับเนี่ยโดนระงับทุกบัญชีแม้กระทั่งบัญชีที่ใช้ยังชีพตอนนี้ก็เลยเดือดร้อนมากๆ เพราะว่าไม่สามารถกดเงินได้สักบัญชีเลยทุกวันนี้ต้องใช้เงินสดจากที่บ้านที่เอามา support
เมื่อเราไปแจ้งกับทางธนาคารเขาให้เหตุผลว่า
อย่างเดียว แจ้งกับทางธนาคารเนี่ยตอนผมโทรไปแจ้งกับธนาคารธนาคารบอกว่าธนาคารไม่มีอำนาจจะปลดล็อกให้เพราะว่ามันเป็นหมายแจ้งความแล้วก็หมายอายัดจากตำรวจเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องถ้าจะปลดล็อกต้องมีหมายปลดอายัดจากตำรวจเท่านั้น
ทุกธนาคาร
ทุกธนาคารครับ
แจ้งเหมือนกันหมด
ครับอันนี้คือถาม call center แล้วก็เดินทางไปที่ธนาคารเองแล้วด้วยเขาก็บอกว่าจะต้องมีการยื่น statement นู่นนี่นั่นหลายอย่างครับผมก็เลยงงว่าอ้าวถ้าตอนอายัดมีหมายอายัดจากตำรวจแล้วเขาอายัดได้ถ้าเกิดว่าตำรวจปลดอายัด แล้วทำไมผมต้องยื่น statement อะไรต่างๆอีกในเมื่อเขาก็เช็คในระบบได้เส้นทางการเงินของผม
คดีที่นาหมอเป็นคดีที่คือหมอเป็นผู้ต้องหาบัญชีม้าเกี่ยวข้องกับอะไรคอลเซ็นเตอร์หรือว่าเว็บพนัน
ผมคุยกับ
เขาบอกว่า
ผู้เสียหายอะครับหมายถึงว่าขอเบอร์จากสภ.นาหม่อมโทรถามว่าเขาโดนหลอกได้ยังไงเขาบอกว่าลักษณะมันเป็นเหมือน เจอในเพจ Facebook แล้วก็เหมือนมีการโอนซื้อของเพื่อจะเอาของมาขายเป็นของแบบนำเข้าจากต่างประเทศอะไรอย่างนั้นนะครับ แล้วเหมือนทั้งคดีอะเขาบอกว่าเขาโอนไปทั้งหมด 80,000 กว่าบาทแต่ว่ามันเป็นการโอนหลายครั้งและทุกครั้งที่โอนอ่ะมิจฉาชีพมันจะเปลี่ยนบัญชีมาให้โอนตลอด เพราะนั้นหนึ่งในบัญชีที่มันเปลี่ยนมาคือบัญชีที่เป็นชื่อผม True Money ยอดเสียหายที่เข้าบัญชีผมมาแค่ 6,000 บาท
คือหลอกขายของอะไร
ใช่
ที่นี่เราไป ร้องทุกข์กับทางตำรวจที่ไหนบ้างครับ
อะไรนะครับ
ไปขอร้องกับทางตำรวจที่ไหนบ้าง
ที่ผมโทรหมดเลยครับเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในกรุงเทพเลยที่แรกคือสภ.นาหม่อมสงขลาแล้วก็ หางดงเชียงใหม่ สันกำแพงเชียงใหม่แล้วก็หินดาดโคราช
ก็เลยมาสุดท้ายที่นี่
ครับเพราะว่ามันเรื่องยังไม่คืบตอนนี้ก็ ถ้าพรุ่งนี้ก็น่าจะเกือบครบอาทิตย์แล้ว อ๋อวันนี้ครบ1 อาทิตย์แล้วที่ผมดำเนินการเรื่องทั้งหมดแล้วก็ยังไม่คืบแล้วก็ไม่ได้รับการปลดล็อกสักที
ไอ้สภต่างๆที่เราไปเนี่ยมันเป็นท้องที่แหละท้องที่ของ ผู้ที่เขาอายัดเรามาใช่ไหม
ใช่ที่ส่งอายัดตอนนี้มีที่เดียวใช่ครับก็คือสภ.นาหม่อมสงขลา
เขาอายัดใช่ไหม แล้วในส่วนคดีของเราอ่ะเราได้แจ้งได้ร้องเรียนที่ไหนบ้าง ยังไม่ได้แจ้งเลยถึงมาพนักงานสอบสวนกองปราบวันนี้
ที่ ผม
คืออย่างนี้ค่ะ มันจะแจ้งไม่ได้เลย เพราะว่าเอกสารหลักฐานเนี่ยอยู่ที่ทรูมันนี่เขาไม่ได้ให้เราเลยค่ะเพราะเขาไม่ให้เนี่ยแม้กระทั่งเขาพิสูจน์แล้ว ว่าคุณหมอเองเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่มีไม่ใช่เป็นผู้เสียหายไม่ใช่เป็นผู้ต้องหา
เจ้าของบัญชีม้า
แล้วเขารู้เลยว่ามีบุคคลใดที่แอบอ้างคุณหมอนะคะในการเปิดบัญชี แต่ทำไมเขาถึงไม่ให้ข้อมูลเหล่านี้ต่อบุคคลที่โดนแอบอ้าง เขาจะเก็บไว้ทำไม ในเมื่อคุณหมอจะต้องสามารถที่จะไปแจ้งความดำเนินคดีฉ้อโกงได้พรบบัตรประชาชนได้พรบคอมได้นะคะบัญชีม้าได้นะคะเนี่ยมันเป็นในส่วนความผิดที่คุณหมอจะต้องเอาผิดกับผู้เสียหายตัวจริง หรือว่าบัญชีม้าตัวจริงนะคะแต่ทำไมข้อมูลเหล่านี้ถึงปกปิดล่ะคะ ในการไปเปิดบัญชีเนี่ยเขาในการไปเปิดบัญชี e-wallet เนี่ย บัญชีม้าคนนี้บุคคลที่แอบอ้างคุณหมอเนี่ยเขาใช้วิธีอะไรในการเปิดนะคะคุณจะต้องตรวจสอบสิมันเป็นส่วนคุณจะไปเอาความผิดกับพนักงานหรือศูนย์หรือใดๆก็แล้วแต่มันก็สิทธิ์ของคุณแต่สิทธิ์ของผู้เสียหายเขาควรที่จะได้รับในการเยียวยานะคะแล้วก็ได้รับในการที่จะต้องร้องเรียนฟ้องร้องกันต่อไปในทางกฎหมายอันนี้มันคือสิทธิ์ของเขา คุณกำลังปกป้องสิทธิ์ของเขาอยู่นะคะณตอนนี้ค่ะ อันนี้ฝากด้วยนะคะ
เราแถลงที่สำนักงานไปตั้งแต่วันไหนเนี่ยกี่วันกี่วันแล้ว
วันจันทร์นะคะ
วันจันทร์อังคารพุธพฤหัส3
ค่ะ
วัน
ค่ะ
มีหน่วยงานไหนติดต่อบ้างยัง
มีแค่ True Money อย่างเดียวที่บอกว่าจะส่งข้อมูลให้ตำรวจโดยตรง แต่ว่าไม่ได้ส่งให้ผม
ค่ะ
ซึ่งข้อมูลที่ส่งเนี่ยก็เฉพาะเบอร์เดียวที่เกิดขึ้นที่นาหม่อม
แล้วทางของมูลนิธิมีตำรวจหรือเจ้าหน้าที่อะไรติดต่อไหมประสานนะ
ไม่มีเลยค่ะคือทางเราเนี่ยติดต่อไปประสานงานเรื่องให้กับผู้เสียหายโดยตรงเพราะเราก็อยากทราบมันไม่ได้มีแค่คุณหมอค่ะมันมีหลายๆเคสที่ติดต่อมาทางนี้นะคะเราก็ประสานงานให้หมดคำตอบเดียวกันเลยค่ะไม่ให้ข้อมูลเลยนะคะไม่ให้ข้อมูลสำคัญเลย
เคสอื่น ไม่แต่ที่เราออกข่าวออกสื่อไปเนี่ยข่าวออกเยอะแยะเนี่ย
ค่ะ
แล้วเคสเนี่ยทางตำรวจเนี่ย take action นะ
take action ไหมมีการเคลื่อนไหวให้คุณหมอเนี่ยไปให้ปากคำที่สน.ดินแดงนะคะเพื่อส่งข้อมูลไปยังนาหม่อมในการ ลด
สอบปากคำแล้วส่งไป
การเดินทางถูกต้องค่ะใช่
แล้วไปให้แล้วปากคำให้แล้วนะที่ดินแดงโอเคครับ แล้ววันนี้พามาที่กองปราบเพื่อ
พามาที่กองปราบเนี่ยค่ะเพื่อที่จะขอความยุติธรรมนะคะแล้วก็ขอให้ ร้องเรียนไปถึงทรูมันนี่ด้วยนะคะที่ปกป้องสิทธิ์ของผู้เสียหายเองนะคะจริงๆสิทธิ์ของผู้เสียหายมันควรที่จะได้รับแล้วได้ข้อมูลตรงนั้นในการดำเนินคดีค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะอีก2บัญชีเนี่ยซึ่งคุณหมอยังไม่แน่ใจเลยค่ะว่าเขาเอาไปทำอะไรแต่ถ้าณต่อไปในอนาคตเขามันเกิดความเสียหายขึ้นมามันก็จะเกิดเหตุการณ์เดียวกันก็คือระงับบัญชีเหมือนกันนะคะฉะนั้นตรงนี้ยังไม่มีข้อความข้อมูลที่ชัดเจนเลยค่ะว่าจะดำเนินคดีหรือว่าดำเนินเรื่องยังไงให้มันชัดเจนเกี่ยวกับผู้เสียหายคนนี้ซึ่งเขาพิสูจน์ตัวเองได้แล้วและทรูมันนี่ก็พิสูจน์แล้วว่าคนนี้ไม่ใช่บัญชีม้านะคะส่วนบัญชีอีก6บัญชีที่โดนระงับไปอะค่ะธนาคารควรที่จะต้องได้รับ การ connect กันระหว่างทรูมันนี่และก็ธนาคารโดยตรงรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ต้องมีการยืนยันแล้วก็เปิดบัญชีให้กับเขานะคะอย่างรวดเร็วนะคะซึ่งเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ที่โดนระบบบัญชีม้านะคะอันนี้คือผู้บริสุทธิ์เลยค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่จะฝากเลยก็คือการปลดล็อกอายัดบัญชีของ 1441 นะครับ คือเขาต้องถามข้อมูลส่วนตัวและเลขบัญชีที่เราอยากให้ปลด ถ้าอย่างผมในกรณีที่ มันก็จะมีทั้งบัญชีที่เราเปิดเป็นเล่ม และบัญชีที่เปิดผ่านแอปของธนาคารอย่างเช่น SCB หรือว่า KBank มันก็เปิดออนไลน์ผ่านแอปธนาคารได้เลยครับ แล้วถ้าผมจำเลขไม่ได้ ผมจะไม่มีสิทธิ์เปิดพวกนั้นเหรอในเมื่อคุณอายัดคุณอายัดทุกอันน่ะทำไมผมถึงต้องมานั่งไล่เลขบัญชีไม่ว่าจะอันกี่บัญชีของผมเพื่อให้คุณปลดอายัด
ลำบากในการที่จะแจ้ง
นั่นแหละค่ะถึงบอกว่ามันเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าบัญชีม้าที่เราสงสัยเป็นแค่ยอดเงินของยอดเงินนี้ของบัญชีนี้มันล็อกแค่อันนี้ได้ไหมนะคะมันเป็นแนวทางพอที่จะแก้ไขให้ประชาชนเนี่ยที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยพอได้มีแรงลืมตาอ้าปากแต่ถ้าเกิดว่าคุณล็อกทุกบัญชีอ่ะเขาจะเอาเงินไหนสู้คดีเขาจะเอาเงินไหนไปชี้แจงความบริสุทธิ์ใจของเขาในการเดินทางอีกซึ่งในณตรงนี้ค่ะการทำงานในการล็อกบัญชีม้าไวจริงค่ะแต่มันลำบากแล้วก็เดือดร้อนในวงกว้างค่ะ
ทางมูลนิธิไปพาผู้เสียหายไปทางบก.ไซเบอร์
ไซเบอร์ล่ะคะ
หรือไปที่กระทรวงดีมันจะตรงจุดกว่ามันกองปราบนะ
คือกองปราบนะตอนนี้ที่เรามานะคะคืออยากจะให้เป็นแนวทางของคุณหมอก่อนในส่วนของผู้เสียหายด้านอื่นนะคะที่เขากำลังติดต่อมาเรากำลังรวบรวมผู้เสียหายอยู่ค่ะยังไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะเพราะว่าในแต่ละเคสมันไม่เหมือนกันนะคะแต่อันนี้มันเป็นความเดือดร้อนที่เป็นการเดือดร้อนที่โดนกล่าวหาว่าเป็นบัญชีม้าเลยนะคะบางคนเป็นบัญชีม้าที่มีส่วนในการรู้ว่าตัวเองไปทำอะไรมาเช่นเล่นการพนันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในจุดนี้มันก็ต้องมีการชี้แจงกันไปแต่มันยังไม่ได้เกี่ยวมันยังมีมูลความผิดบ้างถูกไหมคะแต่อันนี้มันไม่มีมูลความผิดเลยซึ่งนะคนกลุ่มนี้ค่ะมันค่อนข้างที่จะเยอะเลยอยากจะให้เป็นแนวทางการช่วยเหลือค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นปัญหาในอนาคตนะครับตอนนี้มันมีหมายแจ้งความผมมาจาก 4-5 ที่ที่ผมบอกเมื่อกี้คนที่แจ้งอายัดเนี่ยเป็นนาหม่อมสงขลาผมก็เลยถามว่าถ้าผมเคลียร์กับนาหม่อมสงขลาเรียบร้อยแล้วปลดอายัดแล้วผมมีโอกาสและผมโทรไปถามร้อยเวรอีก3ที่เขาบอกว่าเขายังไม่เห็นชื่อผมเพราะอาจจะไม่ใช่ชื่อแรกอาจจะเป็นชื่ออื่นในสำนวนคดีผมก็เลยถามว่าถ้าเกิดว่าปลดอายัดจากนาหม่อมแล้วแสดงว่าในอนาคตร้อยเวรมาเห็นชื่อผมทีหลังผมต้องโดนอายัดอีกรอบหนึ่งเหรอเขาบอกว่าก็ต้องเป็นอย่างนั้น ซึ่งผมว่าแล้ว ผมต้องเริ่มกระบวนการทั้งหมดไงอีก4รอบเหรอ นึกออกไหมครับ
ต้องร้องขอตรไงให้ทั้งหมด
แต่
ให้โรงพักทั้งหมดที่มีคดีของคุณรวมกันให้มัดรวมเลย
ใช่ครับผมคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นครับแต่ว่าตอนนี้ที่ผมถามไปเขาบอกเขาไม่ได้ทำให้
เขาไม่ทำให้ไงเพราะผู้เสียหายแต่ละต่างท้องที่กันหมดแล้ว มันก็ใช้สิทธิ์ของคุณนะที่คุณจะมารู้ที่ไหนเนี่ยคุณก็ประสานให้จากดินแดงเนี้ยให้ประสานท้องที่ต่างๆเลยว่าคุณให้การที่เดียวแล้วก็ส่งไปทั้งหมด
เขาบอกว่าจะต้องรอให้เขาเห็นชื่อผมก่อนครับตอนนี้เขาก็ยังไม่เห็นชื่อผมเขาก็ยังทำอะไรไม่ได้
ถามรายละเอียดหมอหน่อยหมอเป็นหมออะไรเนี่ย
เป็นหมอหูคอจมูกครับแต่ว่าไม่บอกสังกัดแล้วนะครับ
ไม่บอกสังกัดโอเค
ครับ
แล้วพี่คนหนึ่งเป็นหมอด้วยป่ะมาด้วยกัน
อันนี้เป็นที่ปรึกษามูลนิธิค่ะ
ที่หมอที่สามที่คนใหม่นะไม่ใส่โลโก้เลยไม่รู้ มาแทนเจมส์หมอ
ไม่ได้แทนมาทำอยู่ด้วยนานแล้วแต่ไม่ค่อยได้ออกสื่อเพราะว่าเขาเป็นที่ปรึกษา
โอเค มีอะไรคดีมี
มีสี่ที่นะที่เป็นคดี
ใช่ครับ
น้ำมอง
หางดงสันกำแพงหินดาดโคราชครับ
หางดง สันกำแพง
รวมเท่าไหร่ห้า
4ที่ครับ
นี่
แต่ว่าที่หางดงเนี่ยเป็นผู้เสียหายคนเดิมแจ้งความ2รอบ
ไหนน้ำหมอแจ้งอายัด
ใช่คนนี้
คดีอื่นมันยังไม่ถึงเรามาอ่านบัญชี แถวหนึ่งแถวสองแถวสามเลย
ใช่ครับ
ระหว่างเนี่ยเขาจะ insert ไปเรื่อยๆมีเอกสารหรือว่าอะไรที่พอที่จะ
เมื่
action โชว์แบบ
อกี้ที่ รายละเอียด
ที่ยืนใกล้ๆเพราะเธอเอาความสวยเธอเข้า ตรวจไปด้วย
เอกสารตอนนี้ก็คือ
พี่ได้อีกรอบนึงนะคะเวลายังได้อยู่ค่ะ
ถ้าที่แจ้งมาเนี่ยก็คือ ถ้าที่แจ้งมาเนี่ยก็คือมีแค่เอกสารอายัดว่าบัญชีถูกอายัด จากธนาคารต่างๆนะครับผม
ยกเลยยกเลยยก
เมื่อกี้ที่คุณ
ได้นะครับ อันเนี้ยเป็นเอกสารอายัดบัญชีไม่เป็นข้อความอายัดบัญชีจาก
แล้วก็ที่ตำรวจ action
ได้ครับเป็นข้อความอายัดบัญชีจากธนาคารต่างๆนะครับ เป็นข้อความอายัดบัญชีจากธนาคารต่างๆนะครับ แล้วก็มีเลขพรกแล้วผมเนี่ยก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันแล้ว แต่ว่าเขาไม่ให้แจ้งความเพราะว่าไม่มีชื่อผู้เสียหายหรืออะไรเลยต้องลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนครับผม แล้วก็ ล่าสุด คุยกับคุณตำรวจที่สภ.นาหม่อมเขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ย ตอนประมาณ ช่วงเช้าเนี่ยเขาเห็นว่าเขาส่งปลดอายัดบัญชีด่วนไปให้แต่ว่าไม่รู้ว่าจะกี่วันเพราะว่าเขาส่งด่วนไปแล้วเขาก็ตอบไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่อำนาจเขาในการปลดอนุมัติ ตอน 11:30 น.เขาส่งมาให้ผมแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาส่งเรื่องเข้าไปกี่โมงครับผม แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตอนประมาณบ่ายโมงเขาก็ส่งมาว่าตอนนี้มันผ่านที่ ผ่านการตรวจสอบของจังหวัดและหมายถึงว่าสายตำรวจของจังหวัดนะครับตอนเนี้ยเขาบอกว่ากำลังส่งไปเรื่องถึงตำรวจรออนุมัติซึ่งตำรวจที่ว่าเนี่ยไม่แน่ใจว่าหมายถึงอะไร ครับผมณตอนนี้ก็คือรออนุมัติซึ่ง
คือรอส่วนกลางอนุมัตินะคะ
เมื่อเช้าผมตามไปเขาก็บอกว่าก็ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าเขาจะเช็คให้อีกทีหนึ่งช่วงเที่ยง ครับผม
เห็นไหมใครจะถามเพิ่มเปล่า โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราจะทำข่าวอีกข่าวหนึ่งถ้าจะรอบสองก็ขอผู้อื่น
ได้ค่ะ
นะเดี๋ยวตรงนี้เราจะเอาไว้สำหรับเคสเลย
บัญชีถูกอายัดทั้งหมดกี่บัญชีนะครับ
โอ้โหมัน น่าจะ13 14บัญชีครับ
เท่าไหร่นะครับ
13 14บัญชีถ้าบัญชีที่ไม่เกี่ยวกับมันนี่นะ
ไม่เปิดเยอะจังเลย
มันเปิดมาตั้งนานแล้วพี่หมายถึงอย่างเช่นแบบบัญชีที่เปิดมา10 ปีแล้วผมไม่ได้ใช้แล้วผมก็ไม่ได้ไปปิด หมายถึงว่าแล้วผมก็เปลี่ยนบัญชีไปเรื่อยหมายถึงอย่างเช่นถ้าเกิดว่า
หนีไปหน่อยดิ
มีบัญชี SCB ออกใหม่ได้ดอกเบี้ย 2% อย่างเงี้ยที่มันเยอะกว่าบัญชีเดิมผมก็เปิดใหม่แล้วก็ย้ายไปบัญชีใหม่
ไอ้ยาว
มีเงินอยู่ในนั้นเยอะ
รวมๆถ้าทุกบัญชีมันจะมีบัญชีหนึ่งที่เปิดไว้10 ปีแล้วไม่เคยเงินออกอ่ะ200,000แล้วก็บัญชีใช้เงินเดือนเนี่ยประมาณ 250,000
ทั้งหมดแล้ว
แล้วทั้งหมดแล้วส่วนบัญชีอื่นที่มันมีเยอะๆเนี่ยไม่มีเงินอยู่นั้นเลยเป็นบัญชีเปล่าๆไม่เคยเดินอยู่แล้ว
แต่ว่า บัญชีเงินเดือนของเราก็ถูกอายัดด้วย
ถูกอายัดหมดเลย
ก็เลยเอาเงินออกมาใช้ไม่ได้
ไม่ได้เลยครับ
โอเคขอบคุณครับ 13
แม่งบ่นแม่งบ่นจัง โอ้ผม ยง จะบ่นอะไรนักหนา
จะเข้าไปแจ้งเลยใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมไปรอดัก
มีแหล่งข่าวก็เป็นอะไร
สัมภาษณ์อินเสิร์ต
แล้วแม่งก็มา
ไม่ใช่หรอ เอาไม่ว่าเป็นหมอหูคอจมูกชื่อไม่ได้สังกัดไม่ได้แต่อยู่ในกรุงเทพครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นคุณหมอท่านหนึ่งคุณผู้ชมเขานะคะ เป็นคุณหมอหูตาจมูกค่ะ มาร้องเรียนที่กองปราบนะคะ เนื่องจากว่าหลังจากที่มาตรการของทางธปท.เนี่ยคุณผู้ชมได้มีการ ล็อกบัญชีนะคะคุณผู้ชมที่ทำงานร่วมกับ AOC 1CC1 ค่ะ คือจะเป็นการล็อกบัญชีม้าทั่วประเทศ แต่ทีนี้เนี่ยคุณหมอท่านนี้นะคะเขาก็ดันได้รับผลกระทบไปด้วยค่ะ โดยคุณหมอเนี่ยมีบัญชีอยู่ประมาณ 10 ถึง 13 บัญชีคุณผู้ชม ซึ่งแม้กระทั่งบัญชีส่วนตัวเนี่ยที่เขาใช้ยังชีพนะคะ ก็ถูกล็อกหมดบัญชีค่ะคุณผู้ชม ซึ่งในนั้นเนี่ยมีเงินหมุนเวียนนะคะ ในแต่ละบัญชีเนี่ยบางบัญชีก็ไม่มีเงิน แล้วก็บัญชีที่มีเงินเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ 100,000 ถึง 200,000 บาทค่ะ คือในวันนี้นะคะเขามาร้องทุกข์ก็เพราะว่า ทางคุณหมอถูกแจ้งความคุณผู้ชมจากสภ.นาหม่อง ก็คือมี 5 สภ.ที่แจ้งความเขาแล้วก็บอกว่าบัญชีของเขาเนี่ยไปเกี่ยวพันกับ พวกบัญชีม้า ซึ่งคุณหมอท่านนี้เนี่ยก็ถูกมองว่าเป็นม้าเทาเข้มคุณผู้ชม ม้าเทาเข้มเนี่ยจะจัดอยู่ในประเภทม้านะคะ ที่ทาง ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาได้จำแนกขึ้นมา แล้วก็ในวันนี้นะคะตนเคยไปร้องเรียนที่อื่นมาแล้วคุณผู้ชม ซึ่งขอความคืบหน้าจากสภ.ใกล้ๆกับพื้นที่ที่ตัวเองอาศัยอยู่ แต่ทีนี้เนี่ย สุดท้ายนะคะ บัญชีของตนเนี่ยก็ยังไม่ได้ถูกเปิดคุณผู้ชม ซึ่งเขาอยากรู้ว่าถ้าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยมันเป็นไปได้ไหมว่าทางหน่วยงานเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบก่อนว่าเงินไหนเข้าบัญชีบ้าง ซึ่งเงินไหนเนี่ยที่มันมาจากบัญชีม้าจริงๆ คืออยากให้ทางหน่วยงานเนี่ยตรวจสอบตรงนี้จริงๆ ไม่ใช่ว่าจู่ๆก็จะมาล็อก บัญชีของผู้บริสุทธิ์เช่นนี้ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งบัญชีของคุณหมอนะคะ เริ่มแรกเนี่ยก่อนหน้านี้นะคะ เขาบอกว่าเขาไปเช็คมาแล้ว มีคนนำบัตรประชาชนของเขาค่ะ ไปแอบอ้าง แล้วก็ไปเปิดบัญชี True Money แต่ทีนี้คุณผู้ชมอยากทราบว่าทำไมคนพวกนี้เนี่ยถึงเอาบัตรประชาชนของคุณหมอนะคะ ไปข้อมูลส่วนตัวพวกนี้เนี่ยมันรั่วไหลไปได้ยังไง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ต้อง หาคำตอบกันอีกทีหนึ่งคุณผู้ชม จนกระทั่ง มีคนเอาชื่อของเขาเนี่ยไปแอบอ้างแล้วก็ข้อมูลส่วนตัวนะคะ ไปเปิดบัญชี True Money ค่ะ พอคุณหมอทราบแล้วก็โทรไปเช็คทีนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ชื่อของตัวเอง แล้วเมื่อถามว่าคนที่เปิดพวกนี้เนี่ยเป็นใครคุณผู้ชม ก็ไม่ได้มีข้อมูลตอบกลับมาค่ะ ซึ่งเรื่องเนี่ยก็ไม่มีความคืบหน้า ทีนี้ ผู้สื่อข่าวคุณผู้ชมก็ถามว่า แล้วคุณหมอเนี่ยไปรู้ได้ยังไงว่าบัญชีของตัวเองถูกอายัด คุณหมอบอกค่ะว่าก็เมื่อวันที่ 11 ที่ผ่านมาเนี่ยคือตนไปกินข้าวกับเพื่อนคุณผู้ชม แล้วก็จะโอนตังแต่ปรากฏว่าเข้าไปในธนาคารคุณผู้ชม บัญชีหลักเลยนะ ธนาคารค่ะใช้งานไม่ได้ ตนเนี่ยจึงเปิดอีกประมาณ 2-3 บัญชี ผลสรุปว่าก็ใช้งานไม่ได้เลยทุกบัญชีคุณผู้ชม ซึ่งบัญชีที่ผ่านมาเนี่ยหรือว่าที่ตนใช้งานนะคะ คุณหมอบอกว่าตนอ่ะใช้บัญชีพวกนี้มาประมาณมากกว่า 10 ปีแล้ว ทีนี้ก็เกิดข้อสงสัยว่า การใช้งานของตนเนี่ยมันไปผิดพลาดตรงไหนทำให้ถูกอายัดไปทั้งหมดทุกบัญชีคุณผู้ชม ก็ในวันนี้นะคะอยากจะมา ร้องเรียนที่กองปราบค่ะว่าให้ช่วยเรื่องนี้เนี่ยมันมีความคืบหน้าแล้วก็ชัดเจนมากกว่านี้ ไม่ใช่จู่ๆจะ เอาบัญชีของตนเนี่ยถูกอายัดไปด้วยคุณผู้ชมเหมือนคล้ายๆว่าตนน่ะโดนลูกหลงค่ะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเรานะคะจะมาติดตามความคืบหน้ากันเรื่องนี้เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทางมูลนิธิค่ะก็ได้พาคุณหมอท่านนี้เนี่ยเดินทางเข้าไปข้างในและเพื่อที่จะแจ้งความค่ะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวฝากคุณผู้ชมนะคะ ติดตาม Dailynews Online ค่ะ วันนี้นะคะจะอยู่กันกองปราบตลอดทั้งวัน แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ อ่านข่าวสารในที่ dailynews.co.th ค่ะ เพจ Facebook Dailynews Online ค่ะ ก็ฝากไว้นะคะคุณผู้ชมวันนี้ค่ะ ตอนนี้นามผู้สื่อข่าวฉันชนกเสียงใสรายงานค่ะ